สตูดิโอ YouTube แฟนฟิกโนเวลโน1วันที่เส้นบนแผนที่ร้องไห้ชายแดนไทยในใจคน EP 0.9 คนที่ไม่อยู่ในภาพ ไม่มีใครบังคับให้หายไปทุกคนแค่ค่อยๆถอย ถอยจากคำถามถอยจากประโยคที่ยาวเกินถอยจากความคิดที่ทำให้ห้องเงียบ จนสุดท้ายคุณยังอยู่แต่ไม่อยู่ในภาพ พาคินเริ่มเขียนน้อยลง ไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรจะเขียน แต่เพราะเขาเรียนรู้แล้วว่าอะไรควรถูกเขียน และอะไรควรถูกปล่อยให้หายไปเอง รายงานของเขากระชับเรียบร้อยไม่มีส่วนเกิน ไม่มีคำถามไม่มีข้อสังเกต หัวหน้าพยักหน้าแบบพึงพอใจ แบบนี้แหละอ่านง่าย คำว่าอ่านง่ายคือคำชมที่แลกมาด้วยอะไรบางอย่าง ซึ่งไม่อยู่ในฟอร์ม ในระบบมีการอัปเดต ช่องใหม่ถูกเพิ่มช่องเก่าถูกซ่อน ไม่มีใครลบข้อมูลแค่เปลี่ยนตำแหน่ง สิ่งที่อยู่ลึกพอจะไม่ถูกรบกวน และสิ่งที่ไม่ถูกรบกวนจะค่อยๆหายไปจากความจำ ในข่าวภาพคนหายไป เหลือแต่กราฟลูกศรและคำอธิบาย เสียงสัมภาษณ์ถูกแทนด้วยเสียงสรุป มันสะดวกกว่าเร็วกว่าปลอดภัยกว่า และไม่มีใครต้องสบตาใคร โสเพียถ้ายังมีชื่ออยู่ก็อยู่ในตาราง ตัวอักษรเล็กเรียงเป็นระเบียบ ไม่มีช่องสำหรับคำว่าเคยเป็น เพราะอดีตไม่ช่วยตัดสินใจในวันนี้ พาคินเริ่มสังเกตว่าเขาพูดคำว่า เรา น้อยลง เขาใช้คำว่า ระบบ มากขึ้น ไม่ใช่เพราะอยากผลักความรับผิดชอบ แต่เพราะมันง่ายกว่าที่จะไม่ระบุใคร เมื่อไม่มีใครก็ไม่มีใครผิด ในที่ประชุมมีคนเสนอแนวทางใหม่ ลดความซับซ้อนของเรื่องเล่า เขาพูด ทุกคนเข้าใจ ความซับซ้อนทำให้คนคิด และการคิดทำให้คนช้า โลกสมัยใหม่ ต้องการความเร็ว แม้จะต้องทิ้งบางอย่างไว้ข้างหลัง พาคินนั่งฟังเงียบๆ เขารู้ว่าถ้าเขาพูดจะไม่มีใครเถียง พวกเขาแค่จะจดจำว่าเขาพูด และการถูกจดจำในเรื่องแบบนี้ไม่เคยเป็นผลดี เขาเลือกไม่อยู่ในภาพ คืนนั้นเขาฝัน เขาอยู่ในภาพถ่ายหมู่คนมากมายยืนเรียงกัน ทุกคนยิ้มเหมาะสมเป็นระเบียบ เขามองหาตัวเองแต่ไม่เห็น ไม่ใช่เพราะถูกตัดออก แต่เพราะเขาถอยไปยืนข้างหลังเอง เขาตื่นขึ้นมา และรู้สึกโล่ง ความโล่งที่น่ากลัว เพราะมันหมายความว่าเขาเริ่มชินกับการไม่มีตัวตนในเรื่องที่ควรมีเขาอยู่ เช้าวันถัดมามีประกาศสั้นๆ เพื่อประสิทธิภาพจะมีการปรับรูปแบบการรายงาน ไม่มีใครคัดค้าน เพราะทุกคนเข้าใจแล้วว่า ประสิทธิภาพคือการทำให้เรื่องเล็กพอจะไม่ต้องรู้สึกอะไร พาคินลงชื่อในเอกสาร ลายเซ็นของเขาชัดมั่นคง เขามองมันนานกว่าปกติ แล้วถามตัวเองเงียบๆ ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เขาเซ็นโดยไม่ต้องอ่านสิ่งที่อยู่ระหว่างบรรทัด จบ F0.9 อำนาจที่แนบเนียนที่สุดไม่ใช่การทำให้คุณเชื่อหรือทำให้คุณเงียบ แต่คือการทำให้คุณไม่จำเป็นต่อความจริง และวันที่คุณรู้สึกว่าการไม่อยู่ในภาพคือความปลอดภัย วันนั้นภาพนั้นก็ไม่ต้องการคุณอีกต่อไป